สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับวันนี้อยู่กับผมบอมนะครับใน Image Head Channel นะครับ นะฮะรอบนี้ก็มารีวิวสายอนิเมะกันบ้างนะสลับกันไปนะครับฮีโร่บ้างอนิเมะบ้างนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวละครจากเรื่อง Tokyo Revengers นะครับก็ ซึ่งตัวนี้ก็ออกมาค่อนข้างนานแล้วสักพักหนึ่งนะครับแต่ว่าผมก็อยากจะเก็บให้มันครบทีมนะเพราะมันตอนนี้มันเริ่มออกมาเยอะแล้วไงแบบน่าจะครบทีมแล้ว ออกมาเรื่อยๆเลยแล้วก็ค่อนข้างสวยด้วยนะครับแต่ว่าฟอร์มการยืนการโพสท่าก็จะแบบนิ่งๆเฉยๆไม่ได้อะไรบ้างก็เท่ๆสไตล์แบบว่า นักเลงนะครับตัวนี้ก็คือ Draken นั่นเองนะครับหรือว่าริวกู ชื่อว่าอะไรวะริวงูจินปะน่าจะใช่ไมกี้จะเรียกว่าเคนจินใช่ไหมแต่ฉายาก็คือ Draken นั่นเองนี่ก็ อยู่แก๊งโตเกียวมันชิไคนะครับหรือว่าวัยรุ่นโตมันนั่นเอง เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะส่วนสูงค่อนข้างเยอะนะฮะ แล้วก็เป็นกำลังหลักเลยแทบเรียกง่ายว่าจะเป็นรองหัวหน้านั่นแหละนะครับรองจากไมกี้นั่นเองนะครับอนิเมะก็รอซีซั่นต่อไปนะครับตอนนี้ก็กำลังดูเดือดมากๆเลยนะอยากจะให้ออกเร็วๆนะครับ แต่ว่าในหนังสือมังงะเนี่ยผมยังไม่ได้ติดตามก็คิดว่าน่าจะจบเร็วๆนี้แหละนะครับ โอเคตัวนี้เป็น งานกล่องนะครับหรือว่า Banpresto นั่นเองจาก Bandai Spirit นะฮะ ตัวนี้เป็นล็อตฮ่องกงนะครับที่ได้มา นี่มีแปะสติกเกอร์มิวส์ด้วย มิวนี่ก็คือเป็น เจ้าของลิขสิทธิ์ในการถ่ายทอดอนิเมะของเรื่อง Tokyo Revengers นั่นเองก็มีช่องใน YouTube นะครับสามารถไปหาดูได้แต่ว่าตอนนี้ก็ลงใน Netflix กับ แพลตฟอร์มอื่นๆค่อนข้างเยอะแล้วนะครับลองไปหาดูครับเรื่องนี้สนุกแนะนำเลยแต่ก็ rate ก็ค่อนข้างโหดนะโหดอยู่นะหมายถึงในเรื่องก็ค่อนข้างรุนแรงสักนิดหนึ่งนะครับโอเคเดี๋ยวเรามา unbox ดูข้างในกันเลยนะครับ เปิดเมื่อกี้ดูผิดนะครับตัวนี้ไม่ใช่ล็อตฮ่องกงนะเป็นล็อต DT นะครับ Dream Toy นั่นเอง ลืมดูสติ๊กเกอร์ข้างล่างคือมันไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่ เป็นแบบนี้ด้านในนะรายละเอียดก็น่าจะไม่เยอะอะไรมากแต่ว่าก็จะมารีวิวให้เพื่อนๆเผื่อแบบใครอยากสะสมนะฮะจะได้รู้ว่ามันเป็นยังไงลักษณะนะครับของตัวละครของโมเดลตัวนี้ ก็จะมีมาให้ทั้งหมด3 part นะครับมีฐานนะครับแล้วก็มีตัวแล้วก็หัวเนี่ยแยกมานะครับโอเคเดี๋ยวเรามาแกะดูข้างในกันเลย เริ่มที่ฐานก่อนเลย อันนี้เหมือนมีรองตรงส้นขึ้นมานิดนึงนะเพื่อให้แบบอาจจะแบบยืนสูงขึ้นอะไรแบบนี้หรือเปล่า นะครับให้รับกับตรง รองเท้าด้วยหรือเปล่านะฮะ ลายของแท้ก็จะมีแบบนี้นะครับ Bandai Spirit นะครับตัวนี้เป็น made in เวียดนามฮะส่วนมากจะเจอ China เนาะเดี๋ยวนี้หลังๆก็จะมีเวียดนามกันด้วยแล้วนะครับ แล้วก็มาดูกันที่ศีรษะละกันแล้วจุดเด่นของเขานี่ก็คือทรงผมกับรอยสักมังกร ด้านข้างนั่นเองตรงขมับนะฮะลากมาถึงตรงเกือบจะท้ายทอยเลยทีเดียว เรียกได้ว่าสักตั้งแต่ป.6 เลยนะในเรื่องโหดมากสักหัวป.6 นะฮะเด็กเกเรขั้นสุดจริงๆนะครับแต่เรื่องนี้ต้องบอกเลยว่าทรงผมแม่งเท่ทุกคนนะออกแบบได้ดีมากทรงผมเนี่ยนะครับแต่ว่าดูก็ค่อนข้างที่จะแบบผอมๆอยู่นะเหมือนยังเป็นเด็กม.ปลายเด็กแบบยังไม่โตมากอะยังวัยรุ่นอยู่ประมาณสัก10ปลายๆก็20ต้นๆนะในแก๊งน่าจะประมาณนี้นะครับก็เป็นทรงแบบเปิดข้างนะครับเปิดไถขึ้นมาเลยแล้วก็ข้างหลังเป็นหางเปียแบบนี้นะครับหน้าตาถือว่าทำออกมาเป๊ะนะครับเหมือนมากนะเหมือนเลยส่วนยูนิฟอร์มก็จะเป็นชุดออกศึกเป็นแบบนี้เป็นเครื่องแบบของแก๊งโตเกียวมันจิไคนะครับเขาเรียกกันเสื้อออกศึกนะแบบนี้ของคนญี่ปุ่นนะครับไม่ใช่เสื้อออกศึกเสื้อออกศึกจะเป็นเสื้อคลุมใหญ่ๆเหมือนที่ไมกี้ใส่อันนี้ก็จะเป็นเหมือนยูนิฟอร์มเรียกง่ายว่ายูนิฟอร์มหรือเครื่องแบบนั่นเองมีบั้งมีอะไรด้วยนะฮะแล้วก็เป็นกระดุมทองอะไรแบบนี้นี่สวยมากเลยนะที่เป็นภาษาญี่ปุ่นคันจิผมก็ไม่แน่ใจว่าอ่านว่าอะไรข้างหลังก็จะไม่มีนะน่าจะเป็นตรงเสื้อออกศึกถึงจะมีนะครับซึ่งไมกี้จะเป็นใส่เสื้อออกศึกนะแต่ว่าทาเคมิจิเนี่ยจะเป็นเวอร์ชั่นจะมี2เวอร์ชันจะมีเวอร์ชันที่ใส่เครื่องแบบนักเรียนม.ปลายหรือม.ต้นนี่แหละนะครับแล้วก็ที่อีกตัวหนึ่งจะเป็นเครื่องแบบที่ใส่ชุดโตเกียวมันจิไคแล้วนะฮะมาดูที่เสื้อผ้านะครับรอยยับของกางเกงทำได้เท่มากเลยนะเป็นเหมือนแบบกางเกงนักเลงญี่ปุ่นที่แบบพองๆนะครับนี่รอยยับอะไรอย่างเงี้ยทำดีแต่จริงๆคิดเห็นแบบเนี้ยเราคิดถึงเรื่องอะไรรู้ไหมดราก้อนบอลนั่นเองนะครับ <laughs> ทรงกางเกงคล้ายๆกันเลยนะฮะยิ่งมาเป็นงานโมเดลแบบเนี้ยนะฮะเหมือนกันเลยท่าทางก็จะเป็นล้วงกระเป๋านะครับแบบนี้ไม่เห็นมือนะฮะรองเท้าก็เด่นๆนะฮะนะเพราะ Draken มันจะใส่รองเท้าทรงนี้กันส่วนมากจะเป็น Draken นั้นที่ใส่ทรงสูงขนาดเนี้ยนะเป็นเหมือนทรงบูทนะฮะแล้วก็มีหูสองหูนะครับเอาไว้แบบรัดเป็นสีเทานะครับด้านล่างก็เป็นแบบนี้ไม่มีดอกมาให้เนาะไม่มีรายละเอียดตรงดอกรองเท้าอะไรเงี้ยมาให้นะครับไม่รู้ว่าเซตหลังๆจะมีหรือเปล่านะครับเดี๋ยวลองประกอบให้ดูเดี๋ยววัดสูงๆก่อนแล้วกันวัดสูงก่อนส่วนสูงตัวนี้นะครับวัดจากกระดานรองตัดนะครับอยู่ที่ประมาณ17เซนติเมตรนะครับประมาณ17เซนติเมตรก็ค่อนข้างใช้ได้ไซส์ถือว่ากำลังสวยเลยกำลังแบบตั้งโชว์ได้นะฮะแล้วก็เอาใส่ไปแบบนี้นี่อันนี้จะอยู่ด้านหลังเนาะแล้วก็ใส่แบบนี้นะครับปึ๊บแค่นี้ก็ถือว่าเรียบร้อยแล้วอยู่แล้วนะครับอ๋อมันจะเข้ามันจะรับตรงนี้พอดีนะฮะนี่มันจะรับกับตรงช่วงระหว่างเท้าเราอะอุ้งเท้าเรานะครับพอดีจะเป็นลักษณะนี้นะครับพอเราเสียบแท่นวางแล้วนะครับก็ค่อนข้างเท่เลยแหละนะครับเดี๋ยวมาชมภาพสวยๆกันละกันนะครับแล้วเดี๋ยวตอนสุดท้ายผมจะมาเทียบกับทาเคมิจิให้ดูว่าส่วนสูงประมาณไหนแต่คิดว่ามันเป็น non-scale อยู่แล้วนะของแบบงานกล่องมันน่าจะเป็น non-scale ครับทาเคมิจิก็อาจจะแบบถ้าในการ์ตูนน่าจะสูงกว่านี้นะครับโอเคไปเดี๋ยวเราไปดูภาพหลายๆมุมกันครับ ก็ได้ดูรูปนะครับของ Draken เนี่ยไปหลายๆมุมแล้วก็ น่าจะเป็นโอกาสในการตัดสินใจให้เพื่อนๆได้เลือกซื้อนะครับว่าสวยงามแบบไหนถูกใจเพื่อนๆหรือเปล่านะครับอ่ะเดี๋ยวเอาทาเคมิจิมาเทียบให้ดูกันเนี่ยซึ่งพอเรามันมายืนข้างๆกันก็มันมีส่วนสูงที่ต่างกันอยู่แล้วแหละ ส่วนสูงของทาเคมิจิอยู่ประมาณติ่งหูของ Draken อ่ะ ผมคิดว่า ในการ์ตูนทาเคมิจิน่าจะดูตัวเล็กกว่านี้ไหม นะครับเดี๋ยวจะลองหาซื้อ Draken เอ้ยไม่ใช่ Draken ไมกี้มารีวิวให้ดูแล้วกันนะฮะ เว็บนี้ผมคิดว่าน่าจะเก็บครบทุกตัวแหละเพราะว่า <laughs> พอเรามายืนอะไรแบบเนี้ยเรามายืนแบบสมมติยืนเรียงๆกันสัก 5-6 ตัวอะไรเงี้ยนะแล้วก็หาแบบ โมเดลมอไซค์เท่ๆมายืนมาตั้งอะผมว่าเท่เลยแหละนะครับเนี่ยเห็นไหมมันดูแบบ ก็มาดิอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ถือว่าสวยเลยนะครับอันนี้เป็นเวอร์ชันแรกที่ออกมาเลยนะ ผมก็เก็บพระเอกนะโปรเจกต์เก็บพระเอกทุกเรื่องนะครับเดี๋ยวว่าจะไปซื้อเป็นเวอร์ชันที่ใส่เครื่องแบบของโตเกียวมันจิไคมาด้วยนะฮะ อ่ะสรุปตัวนี้ก็ให้คะแนนเลย9เต็ม10นะครับถ้าแบบเทียบกับราคาแล้วก็ความเหมือนความสวยงามนะครับ หักอะไรดีอ่ะหนึ่งคะแนนนะที่หักไปอ่ะ <laughs> หักตรงนี้แล้วกันเนี่ย นะครับการลงสีของเข็มขัดอาจจะยังไม่นี่พอ แต่มันก็แล้วแต่คนได้ล็อตไหนตัวไหนด้วยแหละมันมีตำหนิทุกตัวอยู่แล้วนะครับงานพวกนี้ นะครับก็ถือว่าสวยงามนะครับน่าเก็บน่าเก็บราคาก็ ประมาณ600นะครับ500 600อยู่ประมาณนี้แต่ถ้าเกิดซื้อในช็อป Banpresto ก็675 บาททุกตัวอยู่แล้วนะครับราคาประมาณนี้ โอเคยังไงก็ต้องฝากติดตามช่อง Image Head Channel ด้วยนะครับกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะจ๊ะ แล้วก็มีเพจนะครับใน Facebook ชื่อว่า Image Head Channel เช่นเดียวกันนะเอาไว้พูดคุยกันได้นะครับเกี่ยวกับ ข้อมูลของเล่นนะครับข่าวสารต่างๆเกี่ยวกับของสะสมนะครับ ส่วนอีกเพจหนึ่งนะครับ Image Head Store นะครับก็เอาไว้ขายของขายโมเดลนั่นแหละบางตัวรีวิวแล้วก็ปล่อยในเพจนะฮะก็เข้ามาติดตามกันไว้ได้นะครับรับรองว่าราคาดีแน่นอนนะฮะอ่ะโอเคยังไงวันนี้ ก็มาแบบสั้นๆนะครับเพราะว่ารายละเอียดค่อนข้างน้อยสำหรับ Draken ตัวนี้ นะครับยังไงก็ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ